เนี่ยตอนนี้เรา เข้าพรรษามาพรรษาหนึ่งแล้ว แปดวันแล้ว วันคืนล่วงไปล่วงไป เราต้องมีสติ ทำอะไรกันอยู่ ต้องมีสติ รอบด้าน ตอนนี้เราต้องระวัง ระยะห่างด้วย แมส เราพูดคุยกับคนที่มาจากข้างนอก ต้องใส่แมส แล้วจับต้องอะไรอย่างเงี้ยเราพยายามมีสติ จับต้องแล้วต้องมาล้างมือ ป้องกันเอาไว้ มันก็เป็นวัคซีนตัวหนึ่งอะเนาะถ้าเรา เราไม่ปล่อยกายปล่อยใจอะ มัน ติดวันละเป็นหมื่นอย่างเนี้ยโอ้โหมันใกล้ตัวแล้วเนาะ แล้วมันก็ไปอยู่ใน คลัสเตอร์ ตลาดสดอย่างเนี้ย มันไม่รู้ว่ามันไปอยู่ในอะไรบ้าง เมื่อเรา เราก็ยังถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงอยู่เนาะ เพราะมันจะ มันเกี่ยวกับตลาดสดนี่ของกินของก็ อาหารเนี่ยมันมาจากตลาดสด แล้วไม่รู้ว่าเชื้อมันจะอยู่ได้ แค่ไหน แล้วเราต้อง เนี่ยถ้าเรา จำกัดมันได้ อุณหภูมิความร้อน คือ แล้วก็เนี่ยเราก็ช่วย บางทีอาหารปรุงมันก็ปรุงร้อนๆนั่นแหละ แต่เวลาที่เชื้อมันไปอยู่ที่คน แล้วคนก็ไปจับภาชนะ มันก็ยังเป็นอยู่อ่ะ นั่นเราให้เรา ระวังเอาไว้ ทำด้วยสติ แต่ไม่ใช่ทำด้วยความกลัวนะ เราอยู่กับมัน อยู่กับมันให้ได้แต่เราก็ป้องกันไว้ เพราะมัน มันจะเข้าเนี่ย อวัยวะ ทางปากทางจมูก ทางตา ที่มันจะเข้าได้ หรือเป็นบาดแผล เห็นไหมเนี่ยมันก็ ตา ปาก จมูกสามทาง งั้นเราป้องกันเอาไว้ ถ้าเราป้องกันได้สามทางเนี่ย มันก็เหมือนกับเป็น วัคซีนอย่างดีเนาะ เพราะเรา จับอะไรเราก็ ดูว่า ของที่เราจับ จับแล้วเราก็ล้างมือ เห็นไหม พอเรา ถ้ามันไม่หนาแน่นนะมัน มันไม่เหมือนกับแต่ถ้าเรามันมาตามตามลมอ่ะ มันก็เข้าตาเข้าจมูก เข้าปาก ดังนั้นเราเราก็ปิดแมสสิ ทางตาถ้าเราเข้าเชื้อมันก็ระคายเคือง โยมก็เอาเนี่ยมันมามียาป้ายตาอยู่อะ ทำให้ตาสว่างด้วย เวลาที่มันเคืองตาโยมก็ใส่ดิ นะเอาได้ที่นั่นเองก็มีอยู่ไม่ใช่เหรอ เออใช้เลยตัวนั้นนะป้ายตาได้ตา ระคายเคืองอย่างเงี้ย เอ่อฝ้ามัว แล้วบางทีถ้าเรามันติดเชื้อเนี่ยมันก็จะแสดงอาการแหละ คันบ้างอะไรบ้าง ทาแล้วมันหาย มันจะช้ากว่า เชื้อมันเข้าทางจมูก เข้าทางปากแล้ว เพราะมัน มันไปที่ระบบหายใจนี่ แล้วมันก็เนี่ยพอเชื้อมัน มันนี่ก็มีถ่ายท้องเหมือนกันเนาะแต่ไม่รู้ว่ามัน มันจะ เป็นตัว ไวรัสหรือเปล่ามันทำให้ถ่ายท้อง หรือ เอ่อมันเป็นอาการของ เอ่อผลข้างเคียงที่ คนเป็นอยู่ เพราะมันไม่ได้ถ่ายท้องทุกคนนี่ ไอบ้างเจ็บคอบ้าง เนี่ยมันก็อยู่ในระบบของการหายใจเอง นั้นถ้าเรา เขาบอกว่ามี ดื่มน้ำบ่อยๆ กลั้วคอบ่อยๆ เดี๋ยวนี้มันก็มีจากสเปรย์ฉีด โดยจาก ไป ก็มีจำหน่ายน้ำยาบ้วนปากอ่ะ อันนี้มันก็น่าจะป้องกันได้ระดับหนึ่งเหมือนกันนะ พิโตลีนหรืออะไรเนี่ยนะ อม ขั้ว นี่คือเรา รู้จักการป้องกันเอาไว้ มันติด มันก็จะยากหน่อยละถามว่ามันมีเสี่ยงไหมมันก็เสี่ยงทุกคนแหละ แต่เมื่อเรา ทำการป้องกันกับมันอยู่อะ มันก็ยังน้อยหน่อยนะดีกว่ารับปล่อย ไม่คิดทำอะไรเลยไม่คิดป้องกันมันเลยอ่ะมันก็จะติดง่ายกว่าเรา เราป้องกันเนาะ แต่คนที่เขาเห็นไหมอย่าง อย่างบุคลากรทางแพทย์เนี่ย เขาอยู่กับคนป่วยอ่ะ บางทีมันก็ยังมีติดเนาะเพราะอะไร บางที มันไม่ได้ป้องกันทุกขณะนี่ คนละเอียดก็มีคนไม่ละเอียดก็มี เขาก็ยังป้องกันได้ระดับหนึ่งอ่ะ นั่นน่ะแสดงว่า <coughs> เครื่องป้องกันนี่มันเป็นภูมิคุ้มกันระดับหนึ่งเนาะ คือ ถามว่าบุคลากรทางแพทย์มีติดไหม บางทีมันมันตอนถอดตอนอะไรเนี่ยมันติดมือแล้วก็ไป จับอาหารเข้าปากเข้าจมูกอะไรเนี่ยเนี่ยมันก็ติดตอนนี้แหละ นั้นถ้าเราจะ ระวังหน่อยละเอียดหน่อยเพราะมัน มัน มันไม่มี เป็นรูปอย่างหยาบนี่มันเป็นรูปที่ละเอียดมันมองไม่เห็น มันมองไม่เห็นไม่รู้มันไปติดอยู่ที่ไหนบ้าง อ่า นั่นเนี่ยคือ ก่อนจะกินอะไรเนี่ยถ้าเราล้างมือก่อน นะก่อนที่มันจะจะ ไปจับต้องอะไรแล้วมาถูกจมูก นั้นทุกครั้งจะกินอะไรเนี่ย ถ้าเรามีสตินะ อ่าติด แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อไว้ ฉีด แล้วก็กิน หยิบของหยิบลายกิน ทีนี้การหยิบของเนี่ยมันบางที เอ่อ แต่ของที่อย่างผลไม้นี่เรื่องใหญ่เลยเนาะ เพราะมันไม่ได้ไปผ่านความร้อนนี่ ดังนั้นเราต้องพิจารณาหน่อยอะเนาะแต่ผลไม้ที่ซื้อมาจากตลาดอะ งดได้ก็งดไปเลย เห็นไหม แต่มันก็จะไปเดือดร้อนให้คน ชาวสวนเนี่ยดิถ้าเรางดอย่างนั้นน่ะ นั้นเราก็เนี่ยคือ เว้นจากการสัมผัส หรือสัมผัสแล้วก็ต้อง เอ่อ มันมีเปลือกแล้วก็ปอกออก แล้วก็ล้างทำความสะอาดอ่ะ พยายามอย่าให้มันปนเปื้อนอะไรเยอะแยะ แต่ไหมมันยิ่งต้องมีสติขึ้นเยอะๆเลย ไม่ใช่โอ้ยนึกอยากจะ กินอะไรก็กิน นึกอยากจะทำอะไรก็ทำมันไม่ได้เนาะ อย่างเหมือนกับเรา จิตมันคิดจะช่วยคนอื่นเห็นคนอื่นเขาล้มแล้วเราก็ไปจับอย่างเงี้ย มันไม่ได้เนาะ เราต้องมีเครื่องป้องกัน หาสติเห็นคนจับ นอนอยู่ก็จะไปช่วย ติดโควิดได้นะ เนี่ยต้องต้องพยายามมีสติเลยเนาะเหมือนเหมือนคน ไปล้มกลางทางแล้วไม่มีใครช่วยตอนนี้บางทีมันไม่ติดโควิดหรอกแต่คนกลัว ไม่รู้มันติดหรือเปล่าเป็นลมไปอย่างนี้ไม่มีคนช่วย มันก็จะตายง่ายๆดิเพราะเป็นลมแล้วไม่มีคนช่วยแล้วก็ปล่อยให้อยู่นานๆกว่า คนที่มีเครื่องพร้อมมาช่วย ตายแล้ว แต่ก่อนมันไม่มีคน คนล้มไปแล้วเนี่ย มันไม่มีตายข้างถนนหรอกเพราะอะไรมันมีคนช่วยไง ตอนนี้คนไม่กล้าช่วย คนเป็นลมไปไปอย่างไม่มีใครกล้าช่วยก็ปล่อยดิ ไม่มีการช่วยอ่ะเพราะมัน มันไม่ได้เตรียมไอ้เครื่องช่วยเอาไว้นี่ ชุด พี พี อี ไม่มี แต่มันก็ตายดิ เพราะเนี่ยข่าวโควิดออกมาเนี่ย คนตายข้างถนนเยอะเพราะอะไรอ่ะ คนไม่กล้าช่วย แต่ก่อนไม่เห็นเป็นไรอ่ะ นะพอล้มไปคนก็ช่วยแล้ว ยิ่งเป็นโรคหัวใจเนี่ยก็ปั๊มหัวใจ แล้วก็ รถมาส่งโรงพยาบาล เห็นไหมพอล้มไปว่ามีคนช่วยแล้ว เดี๋ยวนี้คนล้มไปมันมีคนช่วยหรอกนะ ถ้าคนก็มีสติก็ไม่เข้าไปเข้าไปยุ่งหรอก เนี่ยตรงเนี้ยมันทำ ทำให้เราเห็นเออคนตายเยอะ เห็นคนนอนอยู่อ่ะ บางทีเป็นโรคหัวใจอ่ะ ไม่เกี่ยวกับโควิดอ่ะแต่ใครจะรู้ว่าเขาติดโควิดมาหรือเปล่า บางทีมันติดโควิดมาแล้วมันมีโรคหลายโรคมาอย่างเนี้ย แล้วคนก็เข้าไปช่วย คนเข้าไปช่วยมันจะติดอ่ะซวยไปด้วยเห็นไหม เวลายังเห็นคนตายข้างถนน มันเราจะต้องรู้สาเหตุเหมือนกันนะว่าเออทำไม โอ้ยมันไม่ใช่ว่า มันช่วยกันไม่ได้แล้วมีโอ้ยคนตายเกลื่อนไปแล้วมันไม่ใช่ มันมีหลายสาเหตุมาเนี่ยเราต้องเข้าใจเหมือนกันเนาะ ทำไมจึงได้มาตายกลางถนน เพราะคนไม่กล้าช่วย คนเป็นโรคหัวใจอ่ะพอมันล้มไปแล้วเนี่ย แต่ มัน ครึ่งชั่วโมงก็ตายแล้วแหละ แล้วปล่อยเอาไว้เนี่ยไม่มีใครมาดูเลย ไอ้คนที่ ความพร้อมเนี่ย เพราะเดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนี่ เมื่อก่อนเนี่ยพอแจ้งไปเนี่ยรถมาแล้ว รถพยาบาลมาแล้ว แต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้อยู่ที่ไหนเพราะไม่รู้ไปช่วยที่ไหนเพราะมัน มันเต็มมือหมดอ่ะ บุคลากรทางแพทย์ มัน รถลาอะไรนี่มัน มันติดภาระหมดอ่ะ แจ้งไปเนี่ย โยมดูดิคนป่วยวันนึงเป็น เป็นหมื่นคนน่ะ แล้วแม่จะเอาเวลาที่ไหนมาช่วยอ่ะ หนอมันไม่มีเวลาช่วย นั่นแหละเรา พอมันปล่อยไว้นานๆเนี่ยมันก็ตายดิ นั้นบางทีเนี่ยก็บอกว่า <coughs> ต้องเตรียมชุดเอาไว้ แล้วต้อง ใช้ให้เป็นด้วยนะเหมือนกับอยู่ที่วัดมาบอกให้เตรียมชุด พี พี อี เอาไว้ อ่าอย่างน้อยๆเราต้องป้องกันเบื้องต้นแล้วแหละ แล้วก็จะช่วยคนที่ เนี่ยป่วยกระทันหันมาอย่างเนี้ย เราก็จะช่วยได้ทันถ้าเรามีแต่ชุด พี พี อี อยู่อ่ะ นั่นมัน มันต้องมีสติเนาะ เออ แล้วเราไม่มีชุด โอ้ยคนล้มแล้วนี่ ไม่มีใครกล้าไปช่วยแล้ว แล้วปล่อยเอาไว้เนี่ยเหมือนกับเราอยู่ห่างอย่างเนี้ย ฝ่า รถพยาบาลจะเข้ามา แล้ววันนั้นจะเข้ามาอย่างเนี้ย โอ้ยเป็นชั่วโมงดิและยิ่ง ไม่รู้ว่ารถไปช่วยใครอยู่บ้างว่างหรือไม่ว่าง มันไม่ได้มีรถ standby อยู่ตลอดมันมันเหมือนกับภาวะปกติ มันมีรถ standby อยู่ ไอ้นี่โอ้โหรถต้องไปรับคนโน้นรับคนนี้ ไอ้ รถไม่มี standby อ่ะ นะคนป่วยเวลานั้นก็ตายดิ นะ ถ้าเราไม่ได้ช่วยเบื้องต้นเอาไว้ก่อนนะ แต่ถ้าเรามีชุด พี พี อี เอาไว้ แล้วเราก็ช่วยเบื้องต้น แล้วเราตอนนี้มันจะมันต้องช่วยเบื้องต้นกันนะ คือทุกคนต้องก็ต้องช่วยกันแล้ว เอออย่ารอ ก็เหมือนเหมือนในวัดเนี่ยเราเราเตรียมชุด พี พี อี เอาไว้เนี่ย เออเวลามีปัญหาอะไรก็ ก็ ต้องก็ ทุกคนต้องรู้นะท่านเอ๋ไม่ได้เก็บแล้วหาไม่เจอแล้วนะ เออคือชุดพวกนี้มันจะ มันเหมือนกับเครื่องมือดับเพลิงแหละ เออไม่ใช่ว่าโอ้ยต้องมารอ ถามคนโน้นถามคนนี้ ไม่ต้องรอถามนะ คือ ทุกคนต้องรู้แล้วว่าเออชุดเนี้ยมันมาไว้ตรงไหน มันต้องพร้อมใช้อ่ะ ไม่ต้องเอาไป เวลาที่มีปัญหาแล้วไปถามชุด พี อี อยู่ที่ไหน มันไม่ถูกนะ เพราะเรา เอ่ออยู่ที่วัดอย่างเงี้ยเราก็มีคนป่วยอ่ะ แต่มาเนี่ยเหมือนกับที่ผ่านมาเนี่ยโยมเป็นโรคหัวใจ พอเริ่มอาการเขาก็ส่งโรงพยาบาลแล้ว นะมีคน ส่งไปเลย แล้วก็ช่วยได้ทันช่วยได้เร็วอ่ะ นั่นมันหมายถึงว่าเรา มันเป็นปกติ เหตุการณ์ปกติ ตอนนี้เหมือนมันเหมือนกับว่า เอ่อ เวลาที่มีจากเคสป่วย มันยังต้องไปใส่ชุด พี พี อี อีกนะ นะเนี่ยถ้าเราเรา เราได้มาซักซ้อมอะไรเอาไว้อ่ะ ชุด พี พี อี นี่ใส่ยังไง เห็นไหมเราเรามามาใช้กันก่อนว่าเออมัน <coughs> มันจะมันใช้ยังไงมันใส่อะไรบ้าง เออลองเอามาสาธิตสักชุดหนึ่งก็ได้ มันเหมือนกันไหมมันจะต้อง อมีใช้อะไรกี่อย่าง เห็นไหมเพราะมันชุด พี พี อี นี่มันมันใช้แล้วมันทิ้งอ่ะ เราเอามา ชุดหนึ่ง ตอนนี้ ชุดละ หลายร้อยเหมือนกันนะมั้ง เนี่ยเขาบอกว่าชุดละ ใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งอ่ะชุดละหลายร้อย นั้นเรามาสาธิตนะ ว่าเออมันใช้อย่างนี้แล้วมันต้องมีอะไรบ้าง มีถุงมือถุงเท้า ที่คลุมอะไรนี่มัน มันต้องใส่ให้หมดอ่ะ ไม่ใช่โอ้ยไป พอมีปัญหาแล้วเราเราใส่ไม่เป็น แล้วเวลาถอดก็บอกมันต้องต้อง ต้องมีถุงมือ ให้คนช่วยถอดอ่ะถอดแล้วทิ้งก็ลองไป ใกล้ชิดกับคนป่วยโควิดอ่ะ นั้นเราต้องเรียนรู้เหมือนกันเนาะการจะใช้ชุด พี พี อี คือ นี่ไงเตรียมความพร้อมไงเพราะมัน <coughs> มันไม่ไกลตัวกันแล้วนะ เอ๊ะอย่างชลบุรีเนี่ย จาก วันละสิบ มันขึ้นเป็นร้อยนี่มันขึ้นเป็นพันแล้วอ่ะ แต่ละอำเภอนี่สองร้อยร้อยกว่าสองร้อย มันก็เป็นพันดิ อย่างเกาะสีชังก็ยังไม่มีนะ เกาะจันทร์ก็ยังไม่มีในชลบุรีอ่ะ เพราะมัน มันไม่แออัดอ่ะ เกาะสีชังก็ยังไม่แออัดยังไม่มีคนป่วย เกาะจันทร์ก็ยังไม่มีคนป่วย ดังนั้นน่ะบานเลยในอำเภอเมือง ศรีราชา บางละมุง พานทอง เนี่ย คือลำดับกันมาแหละ นะ มันคนมันเยอะไงแล้วโรงงานมันเยอะอย่างบ้านบึงอย่างเนี้ยมันติดทีเป็นร้อย อำเภอเมืองอย่างเนี้ย ติดแก่ เจ็ดตลาดสด เจ็ดโรงงานอย่างเนี้ย มันก็มีหลายหลายร้อยดิ แล้วถ้าเราไปอยู่ในที่ชุมนุมอย่างนั้นน่ะ นะ นั้นบางทีจะ เรามาสาธิตเลยนะให้ใครไปดูเนี่ยเอามาสักชุดหนึ่ง ชุด พี พี อี แต่มันมันใช้อะไรได้บ้างแล้วก็ เอามาให้มันเป็นอย่างเดียวกันไม่ใช่ ใช้หลายหลายอย่าง แต่ก็มีอย่างถูกอย่างแพงด้วยมา ดูที่มันเอามาสาธิตอย่าง อย่างละชุดแหละ คือของสาธิตนี่เราก็ยังไม่ต้องทิ้งหรอกเพราะเรายังไม่ได้ใช้นี่เอามาสาธิตให้คนดู อ่า คือ อันที่จริงโยมก็ควรที่จะมีด้วยอะเนาะ แล้วมัน อย่างน้อยๆเราก็ป้องกันระดับหนึ่งแล้วถ้าเรามีชุด พี พี อี ด้วย ตรงไหนเป็นกลุ่มเสี่ยงที่เขาเสี่ยงกันแล้วก็ เอามาใส่ดิ ใส่ มันไม่ต้องชุดอย่างละหลายร้อยก็ไม่ก็ได้ ชุดอย่างแต่ เหมือนเสื้อคลุมเสื้อฝนเนี่ยงั้นก็ได้ แล้วมันก็มีหลายอย่างเหมือนกันเนาะ นั้นเราเราเตรียมความพร้อมมาไว้มีสติ มันก็จะ ป้องกันได้ระดับหนึ่งเหมือนกันเนาะ